หญิงพรหมจรรย์แห่งเมืองนาซาเรต ได้มอบหัวใจของเธอให้แก่ปีศาจ และได้อธิษฐาน จงสิโรราบต่ออำนาจของพระองค์และต่อมา จงเผยตัวตนของเจ้ามา
ตายคือ จุดเริ่มต้น
หัวใจที่โซมีปลูกถ่าย ได้มาจากไหนครับ เมื่อตะวันขึ้นสามครั้งหลังจากโซมีตาย
ไม่นะ
ปีศาจจะถือกำเนิด
แกได้หัวใจโซมีมาจากไหนแกทำอะไรลงไปบอกฉันมา
คืนแรกมันเกาะกิน คืนสองมันกัดกลืน คืนสามมันคืนชีพ
จงไปซะไปจากลูกสาวฉันซะจงไปซะ
เมื่อถึงเวลา มันจะฟื้นคืนจากความตายภายในสามวัน
ปีศาจปรสิต หก กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์